วันนี้ The Snack แก๊งคนดีจะมาทำการแกล้งน้องฝึกงาน และมีสิ่งเดียวที่พวกเขากลัวมากที่สุดในชีวิต นั่นก็คือ ผี
เราจะมีภารกิจให้ทำ
โดยผมเนี่ยจะหลอกให้พวกเขาต้องไปทำภารกิจนอนค้างคืนในโรงเรียนที่มีวัดร้างอยู่ข้างใน และผมจะเริ่มจากการไล่ระดับการแกล้งหลอน ให้กลายเป็นโคตรหลอนเลยเว้ยจนน้องๆต้องจดจำไปตลอดชีวิต <laughs>
เสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนคนวิ่งอยู่ข้างบนเลย
แต่ก่อนอื่นเราต้องเริ่มบิ้วให้เหยื่อของเราได้อินกับสถานที่กันสักก่อน
คือพี่ต้องบอกเลยว่าโรงเรียนพี่อ่ะจะสร้างทับวัดร้างอีกทีหนึ่งเออเป็นวัดเก่าเนี่ยนะใช่
อ่า นี่คือวัดเหรอพี่ยิน
ใช่เป็นวัด นี่แบบเวลาพี่แบบอะไรหายอ่ะพี่ก็จะมาไหว้
ดูดิน้ำแดงเต็มเลย
เออ เราจะมีภารกิจให้ทำ อันนี้คือห้องน้ำสมัยก่อนก่อนก่อนพี่จะเข้ามาเรียนนานแล้วมีคนใบ้ มาตายในนี้ อืมถ้าได้ยินเสียงเคาะกลับมา เดี๋ยวเราขึ้นตึกกันบ้างอ่า แต่คนก็ใจใจโอ้เขาไม่ใช้ลิฟต์แล้ว
โอ้
ไปเดี๋ยวพี่พาไป ยันเกิดยังร่ำรวย
ตึกนี้คือแบบ
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าตึกห้า
โอ้
อันนี้ห้องคอมก่อน
อืม
พี่ก็ไม่เคยเห็นโรงเรียนตัวเองกลางคืนแบบนี้มาก่อนนะ มันก็ได้เรื่องอยู่
ลองให้ใครเดิน ตึกนี้ไม่น่ากลัวกว่า
นะ
โอ้โห มองมาจากตรงนู้นก็น่ากลัวเลยที่หนูมองกับพี่กาย
ไม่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 เท่าไหร่
นี้
ใครจะไปคนแรกโอนน้อยออกนะ
ไปไหน
เปิดออกไปแบบเดินออกไปกระปุกแป้งมันอยู่ไหน
นี่อันนี้ชัดเจน
อ่ะ เดินไปเดินออกไปกันสองคนก่อน เออ มันไม่มีอะไรความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างเองให้ให้กล้องเขาไป
อย่าล็อกนะพี่อืม
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ต้องปีต้องปี
ปิดทำไมอ่ะ
เดินไปก่อน
พี่เปิดประตู
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปนอน
ไปหนูไปตรงศาล
อ่ะเราตรงศาลนะ โอเคนี่ตรงศาลา
ศาลา
ปอนตรงหน้าเวทีโอเค
เวที
แล้วพี่น่ะ
ห้องเรียนเลย โอเคแยกย้ายตั้งแต่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราลงไปเอาอุปกรณ์นอน แล้วมึงคิดว่าพวกกูจะแยกกันนอนเหรอกูจะตายบ้าง กูก็กลัวไอ้ตาย
เราไปหาที่เย็นๆนอนดีกว่า
เออ
มันคืออะไรอ่ะ ดินเหรอ
นั่งพักได้ไหม ตามสบายเลยครับ ตอนไหนครับเนี่ย อะไรครับ ตอนไหนครับพี่ ตามที่เนี่ย อ๋อ เช็คกล้องด้วยนะ ปอนไปหามุมมืดๆแล้วแบบถ่ายแบบเซลฟี่ลงไว้หน่อยอะไรเนี่ย
ไม่ต้องทำหน้าง่วงๆเลยนะ
โอ้ยพี่ปอนน่ากลัว
พี่นะกลัว
สวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวพี่จะวิดีโอคอลไปนะพี่เดินแป๊บ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ยินวิดีโอมาพี่นะ
โอเค
ปิดกล้องก่อน
โอเคโอเค หัวทางนี้แล้วก็ วางไว้หน่อย อ่าอย่างนี้ได้อยู่ คนน่ากลัว ทุกคนโอเคไหม เอาความปลอดภัยเป็นหลักนะ
โอ้โห
คือน้องสองคนมันกลัวผีมากเลยทุกคน พี่จะไม่วิดีโอคอลแบบเห็นหน้านะเพราะเดี๋ยวมันติด
ไม่น่ากลัวนะติด
อะไร แล้วเราจะยิ่งกลัว ไอ้แมวพี่จะโทรยังหนูกลัวมันเงียบขอยืมโทรศัพท์หน่อยเอาเอาเสียงน้ำโมตัสสะ
โอ้โหบิวเต็ม
ปอนก็รับกายก็รับนะ
แต่เสียตรงพอพอแล้วมันเข้าเครื่องนี้ไงเข้าอูตรงเนี้ย
งั้นปอนไปอยู่นู้นก่อน
เออมันจะตีไง
แล้วไอ้กายอยู่ตรงนี้
เฮ้ยพี่หนูหนูกลัวหนูกลัว
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ
อ่าได้ยินกันทั่วนะครบถ้วนนะ
หนูกลัว
ผมไม่ต้องกลัวพออยู่คนเดียวแล้วแบบ แม่งน่ากลัวว่ะ
นกก็บินจังเลยหลังคาดังก็ไม่ไม่ไม่ใครเปิดสวดมนต์อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยพี่อยู่ตรงพระอย่าพูดงั้นดิ
เออ
นี่หนูกลัวหนูนอนไม่ได้จริง
อย่าทักกันอย่างนี้อย่าทักกันอย่างนี้
พี่หนูกลัว หนูจะร้องไห้
ใครเปิดอ่ะ
ใช่ไหมไหนพี่นัทก็ได้ยินเห็นปะ
พี่ยีนเปิดเหรอ
ไม่ได้เปิด มีโทรศัพท์เครื่องเดียวกับหมอน
เรารู้สึกไงกันอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้หนูรู้สึกแบบว่าใจหนูมันอยู่มากแล้วหนูก็อยู่ไม่ได้จริง
แต่ผมไม่อยากหลับไปเลยตอนเนี้ย หลับแล้วตื่นมาแล้วก็ตื่นมาทีเดียว
ไม่ได้ผมหลับไม่ได้ ถ้าผมไม่มองน้ำผมก็หันหลังไม่ได้หันหลังก็
พี่ว่าพี่ว่ากายต้องต้องมาตรงหน้าประตูหน่อยวะ
ไม่เอาพี่ยินกลัว
แต่แต่เสียงพระสวดไม่มีแล้วใช่ไหม เสียงสวดมนต์อะ จริงเหรอเนี่ย
ไม่หนูนอนอยู่ตอนเนี้ย
เฮ้ยหมาเห่า
เฮ้ย
พี่ หนูนอนไม่ได้จริงหนูนอนอยู่ตอนเนี้ยคือหนูนอนอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
เฮ้ยตั้งกล้องก่อนทุกคน นอนไม่ได้
แต่นัดนัดกับแพรโอเคนะ นะ โอเคไม่โอเคแปลว่าโอเค บ้า
พี่หนูไม่ได้อ่ะจะลุกไปแล้วนะอยู่ไม่ได้จริง
จะลุกไปไหน
ลุกไปหาพี่นัท
โอ้ยจะเป็นไข้เลือดออก
จะสลับที่นอนกันปะล่ะ
ไม่เอา
ตัวนั้น happy กับตรงนั้นนะ
ไม่ happy แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนแล้วกลัว
โอเคโอเค แล้วตัวตัวแพร happy ไหม
happy แต่ไม่อยากนอนแล้ว
หนูบอกเพื่อนว่าหนูกลัวเพื่อนบอกว่ามึงลองเปิดหมอลำดิช่วยได้
เออ อันนี้จริงงั้นเปิดหมอลำ
บอกว่าอย่าขอหมอลำบอกว่าอย่าขอหมอลำ
เอางี้เอางี้เอางี้พี่ให้อิ่มโทรไปหา โอเคไหม เออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้อิ่มโทรหาพี่อยากเช็คแป๊บหนึ่ง ว่าเราโอเคกันไหมแป๊บหนึ่งนะ คุณพูด
พี่จะเช็ค
พี่น้องหนูกลัว ตรงพี่นัทน่ากลัวปะ
ตอนแรกพี่เขาให้พี่นอนตรงบันไดใช่ไหมแล้วพี่กลัวตรงประตูอ่ะพี่ก็เลยขยับมานอนตรงใต้ต้นไม้อ่ะยุงกัดมากพี่ก็เลยขยับมานอนหน้าห้องพยาบาลกูขยับมาสามที่ละ
จะแอบขึ้นไปชั้นสามเนี่ย
ของพี่ปอนน่ากลัวจริง
อาจจะหมด
ไอแพรเหลือกี่ไอแพรเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ด
เก็บไว้ก่อนไหมสักพักค่อยโทรหาแล้วก็ออกไป
ได้ยินเสียงใครตีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไออิ่มหรือเปล่า
ไม่ไหวอ่ะจะเดินไปหาพี่นัทละไม่เอาละ
เดินมาดิ นี่เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินปะ
พี่นัท พี่นัท
ตอนนี้หนูเดินออกมาจากที่ที่หนูนอนแล้วเพราะว่า หนูอยู่ไม่ไหว หนูได้ยินเสียง ตุบตุบตุบตลอดเลยแบบว่าเสียงเหมือนคนวิ่งบนตึก ไม่คนวิ่งบนตึกก็เหมือนเสียงคนตีกำแพง ทุกครั้งที่ได้ยินอ่ะก็มีเสียงหมาเห่าตามตลอดเลย หนูก็ หนูก็เลยออกมาจากตรงนั้นแล้วเพราะว่าหนูอยู่ไม่ไหวจริงๆหนูกลัวมาก
เสียงอะไรก็ไม่รู้คนวิ่งอยู่ข้างบนเลย กูตกใจหมด อืมน่ากลัว มันเสียงแบบ อย่างเงี้ย หรือว่าไอ้ตรงที่เขาก่อสร้างเปล่า มันมาตลอดเลยนะ มึงเราหนีไปกินก๋วยเตี๋ยวปะล่ะฉีกพูดจริง กูพูดจริง ทุกคนค่ะตอนนี้หมาเห่า หมาเห่าหนักมากๆเฮ้ยแต่แต่ว่ามีรถ มีเสียงรถผ่าน เฮ้ยถามเขา ถามเขาดีไหม ว่าเขาไปไหนพี่พี่ไปไหนอะ เฮ้ยพี่พาหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ปะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวอะ ไปพี่ไปเร็วๆ พี่เย็น อยู่ข้างบนหมดเลยเหรอ เออแกทำไม เจอแล้วคนโยนรองเท้า หนูบอกเขาว่าพี่คะพาหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย
เอ๊ะทำทรงกล้า ทำทรงกล้า
เป็นไรเป็นไร
เป็นไรเป็นไร เป็นไร ไอ้กาย
ยุงกัด
มึงมาเลยมึงมาดูน้องสาวมึงเลย
โอ้
โอ้น้องเล็กน้องเล็ก
ไม่เอาไม่เราไม่เราไม่เรา
โอ้ไม่รอไม่รอโอ้โอ้กอดกันกอดกันรัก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 กัน
พี่แมว
รักกันรักกันรักกันพี่กายมาดูน้องเลยแกล้งน้องจะร้องไห้อีกแล้วไอ้กายโอ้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 รักกัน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 
กลัว
โอ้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 ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไอ้กายเป็นคนคิด
เออมันเดินบอกโหไอ้แพรเหมือนน้องสาวคนเล็กเลย
เออเออ เออมันพูดไอ้แพรในน้องสาวคนเล็กเลยไม่มันเหมือนน้องสาวคนเล็กมันปวดแบบแบบแบบมันก็เลย
มีพี่แบบ
เออ
เออ ก็พี่บอกว่าแพรคือน้องสาวคนเล็กแต่ว่าแต่พี่ไม่ได้คิดว่าจะแกล้งอ่ะ
เออ เออ
พี่ไม่ใช่คนคิดแกล้งอ่ะ
อ่าเรามานอนรวมตรงนี้อ่ะ
อ่ะ เนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
เอออยู่เป็นเพื่อนแล้ว
เฮ้ย หนาวเหรอ
กายขอโทษน้องก่อน
ขอโทษแล้วก็
ขอโทษเลย
ผมไม่ได้เป็นคนคิด
พี่พี่ขอโทษแทนไอ้กายด้วย
อ่ะ โอ้ยทำไมเวลาแบบอย่างนี้แล้วก็มาแบบให้ผมชื่อผมวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่รับผิดชอบแทนไอ้กายเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าวอยากกินอะไรในอ่างทองให้ได้หมดเลยหายงอนนะ
กินชาบูกันเถอะ
หายงอนดีดีกันดีกันดีกันหายงอนดีกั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 น
อ่า เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงทุกอย่าง
ดีกัน
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงทุกอย่างเลย
ดีกัน
กินไม่ได้แพลวมาเถอะ
เดี๋ยวเอาเอาเอาพี่ล่ะพี่ดูแลแพลวตลอดเลยนะตอนเย็นตอนอะไรอย่างเงี้ย
ดีกันดีกัน
น่ารัก
แค่น้องสาวคนเล็ก
แต่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดนะ น่าจะรู้ว่าใครเป็น produce YouTube
ไออี
โอ้
ไม่ใช่หนูคบกันมาหกปีไม่เคยทิ้งกันเลย บ้านไกลก็ไปส่ง ไม่มีตังค์กินเหล้าก็ออกให้ก่อน
เดี๋ยวไปดู
ไปกินข้าวก็ออกให้ก่อน
โอเคโอเคไม่เป็นไร
คบมาหกปีดูแลมาตลอด
เศร้าอ่ะมีเพื่อนอย่างนี้นะ
ไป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 
จะดึกแล้วมันจะยิ่งน่ากลัวอีก
ไปไปไป
วิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ต้องไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ต้องไวไฟเช็คครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบ